สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกนะครับนายโอนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเนาะประมาณช่วงปลายปีตุลาพฤศจิธันวาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำคลิปออกมาสอนหรือว่านำเสนอเลยนะครับก็ห่างหายไปนานนี่ก็ร่วมเข้าปีใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็กลางเดือนมกราคม ปี58ละเนาะ นะก็ตามที่ผมทำไว้โพสต์ไว้ใน Facebook นะฮะในแฟนเพจนะว่าจะทำเกี่ยวเรื่องของ credit roll แล้วก็จะทำเป็นทีละ step นะในการสอนหลายคนก็พยายามติดตามเข้าไปสอบถามเนาะแต่ ต้องขอประทานโทษจริงๆด้วยว่าช่วงนี้ผมเอง ก็มีภารกิจอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะก็เลยไม่ได้ทำคลิปสอนนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวเรื่องของ credit roll นะฮะหลังจากที่เราตัดต่อจบแล้วนะหลายๆคนก็ อยากจะทำเหมือน credit roll ก็คือ เป็นว่าจะขอบคุณนักแสดงชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับก็ไม่รู้วิธีทำกันบางท่านก็รู้แล้วเนาะก็บางท่านก็ยังไม่รู้วันนี้ผมก็จะมาพูดนะ ในส่วนที่คนยังไม่รู้แล้วกันนะครับเราก็จะสอนเป็นทีละ step นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วตัดต่อเสร็จแล้วเราต้องทำการทำ credit roll เนาะเอางี้ ผมจะพูดอย่างนี้บ่อยๆมากเกี่ยวเรื่องของการตั้งค่า Project Property นะครับเพื่อป้องกันการผิดพลาดในการ render อะไรด้วยเนาะ เราก็มาดูว่าโปรเจกต์ตรงกับที่เราตั้งไหมนะถ้า ไม่ตรงผมต้องการเป็น 25 frame rate ในลักษณะของ Full HD นะฮะ ก็มาเปลี่ยนที่เป็น frame rate ก่อนเลย 25 นะครับเป็นระบบพอไปเรียบร้อยตรง fill order นะฮะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น none นะครับ Project Scan หรือเป็น P นั่นเองนะแล้วก็โอเคนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยโอเค คราวนี้เราก็ไปที่ แท็บนะครับในส่วนของ Media Generator นะครับเลือกในส่วนของ Credit Roll เมื่อเรา โทษครับ เมื่อเราคลิกที่ตรงในส่วนของ Credit Roll ตรงนี้เนาะนะครับเรียบร้อยจะสังเกตว่าจะมี Preset ให้เราเลือกโอ้8ตัวด้วยกันนะครับ ลองเอามาไปวางดูนะครับมันก็จะแสดงผลว่าแต่ละแบบเนี่ยมีในลักษณะอย่างไรบ้างนะฮะ รูปแบบลักษณะอย่างไรนะ ซึ่งถามว่า แค่นี้พอไหมนะสำหรับการใช้งานจริงๆมันก็พอแหละเพราะปกติเราก็ใช้แค่ตัวเดียวตัวบนตัวเดียวเท่านั้นแหละ นะครับ แต่วันนี้ก็จะคงจะมาพูดในส่วนของ การใช้งานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะพูดในส่วนเรื่องของการประยุกต์ใช้นะว่าเราถ้าเราต้องการออกแบบ credit roll ของเราเองในสไตล์แบบของเราเองจะทำอย่างไรมีวิธีที่ง่ายกว่าไหมอะไรยังไงนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็มีค่อนข้างหลากหลายวิธีเลยนะ มากมายนะครับแต่วันนี้เราจะสอนพื้นฐานไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อย ลงในส่วนของวิธีการดัดแปลง นะครับ เช่นเอารูปมาใส่เอาทำยังไงอย่างเงี้ยผมจะเสนอวิธีที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้ว นำไปใช้งานได้ดีที่สุดนะครับอ่ะโอเค ปกติเนี่ย8ตัวเนี้ยนะฮะเราจะเลือกตัวแรกเสมอเลยเนาะ แล้วก็คลิกนะครับลากลงมา นะครับลากลงมา ของเพื่อนๆบางคนอาจจะอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะแต่ของผมก็ลากใส่ข้างในจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ อ่ะมาต่อนะครับ ในส่วนของผมมันจะพูดถึงภาพรวมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดนิดนึง ในส่วนของ Credit Roll นะครับproperty อะไรต่างๆเนี่ยจะแบ่งเป็น2การทำงานอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับในส่วนของผมเรียกว่า control หรือตัว property นะครับ แล้วก็ในส่วนของการใส่ text นะครับ ก็ในเรื่องของ credit text นะ ตรงด้านนี้ โอเค แต่สังเกตไหมว่าถึงจะเป็น credit roll นะฮะที่เราการใช้งานเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของ animate นะครับ เราสามารถเลือกได้นะ ว่าจะให้เป็นยังไง เนาะจะให้มันหายเพิ่มอะไรต่างๆ ก็ตรงนี้ก็ทำได้นะ ก็ไม่ได้มันก็ ต้องบอกไง มันก็ไม่ได้ มีมามันก็โอเคนะ ต้องบอกอย่างนี้กัน แต่ถามว่าโดยส่วนตัวเนี่ย หรือว่าโดยการทำงานทั่วไปเราได้ใช้ไหม ส่วนใหญ่จะบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้หรอกตรงจุดเนี้ย นะ เดี๋ยวผมปิดก็ปิดไปก่อน นะโอเคนะครับ มาคราวนี้เรามาทำความรู้จักกับไอตัว credit roll หรือว่าตัว credit text อะไรต่างๆ พวกนี้ที่เราทำความขอบคุณหรือบอกชื่อนักแสดงอะไรต่างๆนะ เราจะมาดูทีละส่วนนะครับ พอเราคลิกลงมาในไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีในส่วนของ credit text เนี่ย ให้เราเห็น มาเลย นะ ผมจะพูดในเรื่องของลักษณะก่อน ลักษณะที่เป็นไอคอนอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ในส่วนของ credit roll เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งไอตัวลักษณะตัวการทำงานนะครับ เป็นอยู่ 3 อย่างนะครับ เป็นในส่วนของถ้าเราจะสังเกตนะจะมีตัวภาษาอังกฤษอยู่คือ HDR นะครับ จะเป็นในส่วนของ head head นี่head นะคือหัวนะฮะหัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย แล้วในส่วนของ sub item text นะครับ จะเป็นรูปสีน้ำเงินตรงนี้นะ จริงๆ เรียกว่าซิงเกิลนะ เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันนะ แล้วก็เป็นสีแดง 2 แถวนะครับ เมื่อเราเห็นอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยนะครับที่มันมีมาให้แล้วเนี่ย มันคืออะไร มันคือ text มันคือ text นะที่เขาพิมพ์ลงไป แต่ไม่เห็นแสดงผลเลยนะครับ ให้เราเอาเมาส์นะครับ มา ย้ายตำแหน่ง cursor บนไทม์ไลน์ก่อน จะสังเกต นะผมไปกลางๆแล้วกันจะได้เห็นนะ เห็นไหมมันจะเป็นนะครับ อันนี้ก็เป็นtitle text sub item text อะไรอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้ที่มันทำมาให้เนี่ยเพื่อบ่งบอกว่ามันมีประโยชน์อะไรอย่างไรนะครับ item ซ้าย item ขวาก็หมายถึงว่าอะไรต่างๆก็ว่ากันไปโอเค มาต่อนะ เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะครับ เรามาดูในส่วนของ property บ้าง property มันมีอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของ effect นะครับ position effect parameter นะนะครับ เรามาดูที่อันนี้คือการเลื่อนแบบ scroll นะฮะ เลื่อนแบบ scroll เป็นไง ก็เป็นเลื่อนขึ้นจากล่างขึ้นบนอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นในส่วนของ time sequence นะ จะเป็นยังไง ตึ้งนะดู โอ้ยไม่มีเลย เห็นป่ะ time sequence ไม่เลื่อนไม่อะไร เพราะอะไรเราต้องมากำหนดในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับ effect property ต่างๆ คราวนี้เราลองดูซิเป็นยังไง เห็นไหมนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นลูกเล่นของเขาแหละ แต่โดยส่วนตัวถามผมนะ ผมไม่ค่อยได้ไปยุ่ง ไม่ค่อยได้ไปใช้อะไรกับมันเท่าไหร่ แต่บางคนก็เอาตรงนี้ไปดัดแปลงเป็นอะไรได้นะ ก็ลองใช้ดูแล้วกัน มันก็มีลูกเล่นของมันให้มาพอสมควรแหละ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นในส่วนของ scroll นะฮะ เพราะส่วนใหญ่ credit roll ก็จะเป็นในส่วนของ scroll ทั่วไปนะครับ โอเค มาส่วนในส่วนของ position เราต้องการกำหนดเนี่ยกรอบ โดยตรงนี้ผมไม่อยากให้ไปเปลี่ยนค่าเขานะ อยู่ไงก็อยู่งั้นไปแหละ เพราะมันจะต้องกำหนดช่องซ้ายขวาให้มีความพอดีไม่ให้มันตกขอบหรือว่าอะไรต่างๆก็ว่ากันไปในส่วนของตัวจอนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Effect Parameter ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนนั่นเอง อันนี้ก็จากล่างขึ้นบนนะครับเป็น up ถ้าจาก down ก็เป็นจากข้างบนลงล่างนะฮะ เราก็ลองมาย้ายดูก็สังเกตอย่างนี้ แต่อย่างนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น up หมดแต่แหละนะ อันนี้คือถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับ มาในส่วนของสไตล์สไตล์เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกตรง name เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะมี HDR sub title text item ไอ dual item อะไร single item header พวกนี้เนาะคราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำงานด้วยในส่วนของ credit roll เราควรจะมาตั้งค่าสไตล์หรือ property ในส่วนของแต่ละส่วนให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เพื่อสะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็สะดวกต่อการที่เราจะเพิ่มไอ้พวกนี้ลงไปนะครับอันดับแรกเรามาที่ header เราเลือกฟอนต์ก่อนนะ อันนี้เป็นฟอนต์ขนาดฟอนต์สีนะครับ ตัวหนาตัวบางกึ่งกลางอะไรต่างๆก็ว่าไปนะ เราก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะ ผมขอเป็นฟอนต์ที่ผมใช้ประจำละกัน เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับ ขยายเป็นที่ 48 เลยให้ตัวใหญ่หน่อยเนาะโอเค ในส่วนของ tracking ก็คือการให้มันเขาเรียกอะไร ขยายเข้าขยายออกบีบพวกนั้นเนาะ ตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะครับไอ้พวก space above space below เนี่ยพวกนี้นะ จริงๆแล้วนะ ต้องพูดอย่างนี้นะ ไม่จำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะเนี่ย การ ขยายอะไรพวกนี้พูดตรงแทบจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ นี่สักเท่าไหร่หรอก ก็ให้เป็นค่ามาตรฐานไปแล้วกัน นะอันนี้ก็เป็น 0 0 0 0 ไปไม่ต้องซีเรียสอะไรมันมากนะครับ background เปลี่ยนสีได้นะ ต้องการสีอะไร ปึ้งเนี่ยเปลี่ยนไป แต่โดยปกติเป็นสีอะไรฮะ ปกติเราก็จะเป็น สีดำอยู่แล้ว เราไม่ไปใช้สีอื่นกัน นะครับ โดยพื้นฐานเราโอเคนะครับก็พวกนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันหรอกนะพูดตรงๆนะครับ ส่วน name นะเราก็เริ่มทำงานก็ single แล้วก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นฟอนต์ที่เราต้องการทั้งหมดก่อน ปึ้งเป็นอันนี้เล็กไปแล้วก็อาจจะเพิ่มให้มันดู พอสมควรนิดนึงใหญ่ไปแล้วก็ลดลงมา 20 โอเคเล็กไปสัก 28 26 โอเคกำลังสวยเนาะ เปิดนะเลื่อนลงมา โอเค ตอนนี้เราก็เห็นฟอนต์อะไรเรียบร้อยแล้วเหลืออันสุดท้ายนะครับ Duo ก็คือในแต่ละคอลัมน์นะ แล้วก็เปลี่ยนเทคก่อน เปิด เปลี่ยน ฟอนต์ก่อนไม่ใช่เทค เรียบร้อย นะจะสังเกตมันเปลี่ยนหมดนะ เหมือนเดิมครับ Space Below ผมก็เลื่อนลงมา มันจะได้ชิดๆกันแค่นั้นแหละ Center Y อันนี้คือช่องไฟนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนมาอย่างนี้ ไอ้นี้จะเห็นว่าค่อนข้างเยอะเลย ซ้ายขวาสไตล์เนี่ยนะครับ right right left right เนี่ย ปกติเนี่ยผมจะเป็นอย่างนี้นะ ผมพูดเลยผมอย่างนี้ แต่พอมันเป็นอย่างนี้สังเกตปะ ไม่สวยเลยเว้ย เนาะมันก็เลยมี center ตรงนี้มาให้ เห็นไหมเห็นไหม เปิดเข้ามา เพื่ออะไรเพื่อจะ วางอย่างนี้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่คนที่ทำจริงๆอ่ะเนาะ มันก็จะเป็น center อย่างเงี้ยแหละเป็นชื่อนามสกุล แต่บางคนก็ ต้องการ ที่ จะเปลี่ยนรูปแบบไปคราวนี้ทำไมผมต้องให้มากำหนดในส่วนของตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะเวลาที่เราใช้งานเนี่ย มันจะใช้งานง่ายสมมติว่า title เนี่ยผมพิมพ์เลยจบบริบูรณ์ ง่ายๆ จบบริบูรณ์ หลายๆคนเจอปัญหาเรื่องฟอนต์นะ เห็นไหมมันก็แก้เลยนะครับอันนี้ ผมลองพิมพ์เล่นๆแล้วกันภาพยนตร์ โดย นายโอ enter มาปึ้งเปลี่ยนไหม ปึ้งคลิกทีหนึ่งเปลี่ยนแล้วนะ อันนี้ชื่อ ก็พิมพ์ชื่อ นะพิมพ์ไป นายโอนะอันนี้นามสกุลอะไรดีก็เอานามสกุลธรรมดานี่แหละนะนามสกุลไปก่อน ปึ้ง ก็นี่นายโอ 2อันนี้ก็นามสกุล2ไปผมไม่อะไรมากมายนะทำเป็นแค่ตัวอย่างให้ดูเฉยๆตึ้งโอเค เดี๋ยวอันนี้ลบไปก่อน นะครับอาจจะสังเกตนะมีแค่2อันปื๊ด เวฟ นะ อันนี้ยังไม่จบเดี๋ยวเราก็ทำต่อคราวนี้เวลาที่เราจะเพิ่มเนี่ยนะฮะเพิ่มอย่างที่ผมบอกว่าตรงนี้มันมีอยู่ทั้งหมด3รูปแบบเราต้องการเพิ่มชื่อคนอื่นไปเรื่อยเราให้เราคลิกด้านหน้าก่อนนะคลิกด้านหน้าเลยนะฮะ คลิกตรงปุ่มเนี้ยนะครับ button ปุ่มแล้วก็เลือกเลยว่าจะเป็นแบบไหนคลิกมาก่อน ง่ายๆนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อไป สังเกตไหมมันเปลี่ยนให้เราเองละเป็นฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะผมลืมทำวิธีผิดพลาดให้ดูก่อน นะ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเรา enter มันก็จะเป็น เดี๋ยวผมลบไปก่อน จะทำเสร็จก่อนถ้าเรา enter เนี่ยเราพิมพ์เสร็จเรา enter เนี่ยนะครับมันจะขึ้น แท็บ ที่ อย่างเงี้ยนะครับก็คือขึ้นให้เหมือนอันเนี้ยมันก็จะง่ายต่อที่เราการพิมพ์เนาะenter นะพอ enter ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้แต่ให้เราพิมพ์ไป มันบอกอ้าวปึ้งเห็นไหมมันก็จะเป็นช่องอย่างนี้ หลายๆคนงงนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ทีถ้าเราพิมพ์เสร็จใช่ไหมฮะเรากด enter หนึ่งทีสังเกตไหม มันจะไม่ขึ้นคอลัมน์ให้เราพิมพ์ไปก่อนเลย เพื่อความสะดวกบางคนชอบใช้นะแล้วก็ enter หนึ่งทีเห็นไหมพอ enter หนึ่งทีมันก็จะมาที่นามสกุลนะมันก็จะมาที่อีกคอลัมน์ให้เรา นะเดี๋ยวทำให้ดู enter เห็นไหมมันจะไม่ขึ้นเป็นคอลัมน์ไอคอนจะไม่ขึ้นนะ แล้วก็พิมพ์ไป enter อีกทีนึง นะเราใช้ enter เป็นการลักษณะของการขึ้นใหม่แต่ถ้าอันนี้เราต้องการเลือกเป็นซิงเกิล นะ สมมติว่าเป็นอะไร ภาพยนตร์ ผู้สร้างผู้สร้าง ผู้สร้างผม enter ปึ้ง ผู้สร้าง2สมมติผมพิมพ์เนี้ยผู้สร้าง2 enter ปึ้งเห็นนะ มันจะเลียนแบบนะครับจากข้างบนมานะ คราวนี้เราลองเลื่อนไป ปึ๊ดโอเค นะ คราวนี้ผมก๊อปดีกว่า เดี๋ยวผมลบอันนี้ไปก่อน วิธีการลบนะครับคลิกหนึ่งทีแล้วกด delete นะก็ลบแล้ว ปั๊บกด Ctrl C Ctrl V มาเลย เปิดยาวๆไป คราวนี้เรามาลองดูกัน เห็นไหม เราเพย์ดู นะ โอเค คราวนี้ เพื่อนๆหลายคน สงสัยมากนะฮะ พี่ครับมัน เร็วไป ทำยังไง นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะฮะให้เราขยาย ช่องที่ไทม์ไลน์เนี่ยขยายออกไปเลย จนว่าเราคิดว่าจะให้มันโชว์กี่นาทีกี่วิก็ว่าไปนะครับคราวนี้ลอง play เปิด มันก็เร็วอยู่ดีนะครับพี่ อ้าววนอีกแล้วครับพี่ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะนะครับวิธีการถ้าเราต้องการให้มันช้านะพอเรายืดเสร็จนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับตัวในส่วนของMath Event Length นะฮะเพื่อให้มันคำนวณว่าเนี่ยฉันจะต้องการให้เวลาทั้งหมดเนี่ยมันแสดงทั้งคลิปอันเนี้ยนะครับจะสังเกตรอยต่อนี้ก็คือในส่วนของการขึ้นคลิปใหม่พอเราคลิกหนึ่งทีปึ้งสังเกตนะครับรอยต่อมันหายไปแล้วพอนี้เราลองเพย์ดู เห็นไหมฮะมันก็จะคำนวณเวลาแล้วก็จะพยายามแสดงทั้งหมดเนี่ย ให้ นะครับ แต่สังเกตนะโอเค อันนี้คือการใช้ credit roll แบบง่ายๆนะครับ ง่ายไหม ไม่ยากนะถ้าเราทำตามรูปแบบแบบแผนขั้นตอนนะ credit roll จะไม่ยากคราวนี้เรามาดูความยุ่งยาก ถ้า ยุ่งยากเลยใช้คำว่ายุ่งยากเลย นะสมมติว่าเราต้องการสร้าง credit roll มาเราลากมาตึง เราพิมพ์เลย ปั๊บ ผมสอนเดี๋ยวอันนี้ก่อนที่ จะบอกวิธีผิดพลาดให้ดูนะอันนี้ผมสอนในเรื่องของ credit roll เบื้องต้นเสร็จแล้วนะ อันนี้ถ้าเพื่อนดูแล้วมันเร็วไปหรือว่าผมอธิบายเร็วไปให้กอกลับไปย้อนดูนะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ยากถ้าทำขั้นตอนขอสรุปก่อนที่จะ ทำให้ดู สาธิตวิธีข้อผิดพลาดที่เจอกันบ่อยเลยนะ ขั้นตอนนะครับ1นะครับให้เราเลือกในส่วนของpreset ที่เราต้องการส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้นะฮะ pen score เนี่ย นะ อันดับต่อมานะครับเมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย ให้เรากำหนดที่สไตล์ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของ name ทั้ง3อันให้เรียบร้อยในส่วนของ font property ต่างๆตัวหนาตัวบางขนาด tracking นะครับถ้าเราไม่เห็นนะครับให้เลื่อนตรง cursor บนไทม์ไลน์นะครับมาให้เราเห็นตรงนี้ที่เขามีมาให้เนี่ยให้เห็นหมดก่อน นะครับแล้วก็เริ่มปรับในส่วนของ name ทีละตัวทีละตัวทีละตัวเลย นะเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดนะโอเคอันดับต่อมาเลยนะครับเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจมันหรอกเราสามารถจะเลื่อนก็ได้จะหดจะอะไรยังไงก็ได้นะแต่อันนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยไปสนใจมันหรอกนะมันอยู่ยังไงก็ให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ อย่าไปยุ่งกับมัน นะมันทำมาพอดีแล้วล่ะ นะครับ เรามาดูข้อผิดพลาดอันนี้ผมต้องการพิมพ์เนี่ยเป็นจบบริบูรณ์ผมคลิกแต่มันคลิกเข้าไปเลยนะแก้ของเขาเลยจบบริบูรณ์ เฮ้ยอันนี้เปลี่ยนเป็นภาษาละ เป็นภาษาไทยเลยอ้าวแต่ชิบหายแล้วพอมาแสดงตรงหน้าจอพรีวิวทำไมเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยอ่ะไม่เป็นไร เราแก้เดี๋ยวเราแก้ ไปที่เราคลิกที่เราต้องมาคลิกที่นี่เนาะเราแก้ โอเค แก้ตามฟอนต์ที่เราต้องการ นะครับสมมติผมเอานี่ไปก่อนโอเคขึ้นแล้ว ปึ๊บ โอเคทีนี้เรามาแก้ที่ sub item เหมือนเดิมเลยพิมพ์ไปก่อน ค่อยว่ากัน ภาพยนตร์โดย enter มา ปึ้งอ้าวเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้แก้เราไม่ได้ตั้ง property ไว้โอเคไม่เป็นไร เรามาทำทีละ step ทีละ step ไม่เป็นไรทางมันมาทำอันนี้ก่อนตึ้งมาแก้ก่อน แต่เป็นคลิกเข้าไปแก้ นายโอนายโอ โหเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย เป็นสี่เหลี่ยม ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอแก้ก่อน ไม่ได้เดี๋ยวไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไรเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะที่เจอกันพอแก้ปุ๊บโอเคขึ้นแล้ว นะลองดู นามสกุล อ้าวไม่เปลี่ยนเลยเฮ้ย มันน่าจะเปลี่ยนแล้วนี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ มาคลิกหนึ่งทีอ้าวเลื่อนเอาเปลี่ยนแล้วโอเคเอาฟอนต์เล็กไปเอามานั่งแก้กัน โอเค แล้วมาอันนี้พิมพ์ อ้าวไม่เปลี่ยนทั้งนั้นนะ คลิกโอ้เปลี่ยนแล้ว <laughs> อะไรอย่างนั้น นะคือ อย่างเงี้ยผมเจอบ่อยมากต้องบอกอย่างเงี้ยผมเจอบ่อยมาก แล้วก็หลายๆคนก็คงจะไม่รู้วิธีการแก้เนาะ ก็โอเคอันนี้ นะครับแต่ถ้าเราเริ่มวิธีการใช้เนี่ยถ้าเราเริ่มต้นที่ดีเราตั้งค่าทุกอย่างให้มันเสร็จเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็สามารถ ทำได้ง่ายนะฮะเพราะบางคนเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งทำทีละตัวเอ้ยอันนี้สวยไหมอันนี้อะไรอย่างนี้ไหมซึ่งเขาบอกจริงนะฮะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราแก้ไขตั้งแต่แรกเวลาที่เราทำอันดับต่อมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย มันเร็ว นะครับไม่ต้องมานั่งแก้ทีละตัวเรามาเมื่อเรารู้แล้วเราก็มาเซตที1 2 3 4 5เลย แต่ก่อนที่จะทำเนี้ยเราก็ต้องกำหนดความยาวที่เราต้องการก่อน ว่ามีชื่อเท่าไหร่ เยอะไหมนะเราพิมพ์ไปก่อนเลยแล้วลองเพย์ดูไม่ได้แล้วก็ค่อยขยายแรงของเวลามากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มาคลิกที่ตรงในส่วนของ Match Event Length นะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เนื่องจากผมไม่ได้ทำคลิปมานานเนาะก็อาจจะพูดเร็วบ้างอะไรบ้างนะครับต้องขอ ประทานอภัยนะโอกาสนี้ด้วยนะครับ Credit Roll ยังไงส่วนใหญ่ถ้าเราเป็นคนตัดต่อใช้อยู่แล้วแหละ แต่เดี๋ยวผมคลิปหน้าจะมาทำในส่วนของ วิธีการ ทำ credit roll ในรูปแบบ จากไอเดียของเราดีกว่าเนาะใช้ว่าไอเดีย มันจะได้แบบโอ้โห ดูว่ามีฮารูฮารา มีเทคนิคมีอะไรแพรวๆกันมากขึ้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าต้องการติชมประการใดก็หรือว่าพูดคุยนะครับ ก็เข้าไปคุยได้ที่แฟนเพจนะครับFacebook นะครับ /mvnine-o นะครับ ก็ขอขอบพระคุณแล้วฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สวัสดีครับ